มีตรงไหนให้เลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทูแปสไตล์ด้วยค่ะ ช่องของปลาทูปากแปค่ะ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเก็บผักสะเดาค่ะ เขาบอกว่าเป็นผักสะเดาเนาะ แต่มันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งชื่อต้นไม้ที่ Common Ash tree เพิ่นอันแต่ว่าคนไทยเฮาว่ามันเป็นผักสะเดาเป็นผักป่าค่ะ เพิ่นว่ากินได้มื้อนี้ก็เลยลองมาเก็บเบิ่งแล้วก็ศึกษามาแล้วค่ะ ว่ามันกินได้อีหลีค่ะ มันเป็นต้นตระกูลเดียวกันสปีชีส์เดียวกันกับเหมือนกับต้นโอลิฟออยล์ค่ะ ต้นไอ้ที่เป็นน้ำมันเนาะเป็นเหมือนบะกอกกันบ่ฮึเนาะ
ใช่บะกอก
เออเป็นบะกอกบะกอกโอลิฟออยล์ที่เขาใส่พวกพาสต้าอย่างเนี้ยค่ะมาเบิ่งแล้ว เป็นแต่กินกับป่นแซ่บคือหยังยอดงามงามยอดอ่อนๆต้องเก็บช่วงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นมันสิแก่แล้วสิขึ้นใบกินบ่ได้ตอนนี้กำลังยอดงาม เป็นตะกินค่ะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งยอดหนึ่ง
เห็นบ่จ้า
นี่ค่ะเป็นยอดจังสีเนาะเพิ่นว่าอันสามารถเฮ็ดเมนูได้ก็คือ แกงผักขี้เหล็ก แกงคล้ายๆผักขี้เหล็ก แกงกะทิหรือแกงหยังค่ะ มันสิมีรสชาติขมๆจักหน่อย แล้วก็ลวกกินกับน้ำพริกแจ่วป่นจังซี่ค่ะคือกันเลยค่ะไหนลองชิมเบิ่ง
ที่ผักสะเดาบ้านเฮาเหรอ
แต่ว่าความขมสิบ่ถึงขนาดผักสะเดาค่ะ
มันก็เป็นผักป่าของอังกฤษอะเนาะพูดถึงเหมือนบ้านเราที่มีผักป่า
ขม
ใช่บางคนก็กิน
Yeah, you can park over there. ผู้บ่าวเพิ่นจอดรถถ่ายอยู่พุ่นเพิ่นถาม <laughs> Alright ว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่าเธอโอเคบ่ว่าซั่นเห็นเงียบไปนึกว่ารถส้นตามอยู่ข้างทางนะคะถนนหนทาง <laughs> นี่ค่ะสะเดาค่ะเพิ่นเอาไปแกง
เป็นลวกใส่ช่องฟรีซไว้กินหน้าหนาว
เก็บไว้ตอนนี้ก็เอาไปลวกใส่ช่องฟรีซเก็บไว้กินโดนๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวใบมันแก่แล้วก็สิหากินบ่ได้แล้วต้องรอปีหน้าค่ะ ช่วงหน้าร้อนจังซี่แหละผักอยู่นี่สิเป็นมีกินปีละเที่ย <laughs> ถ้าหูจักหาเก็บไว้กินก็สิได้กินโดนๆปีที่แล้วว่าท่านนี่หูจักผักกินหรอกค่ะเพิ่งมาหูปีนี้แหละ <laughs> ที่บอกว่าฟังผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าเพิ่นกินแซ่บอันนั้นอันนี้ก็เลยเริ่มหูตึง หูพึ่ง <laughs> เลยพากันสรรหาผักเก็บกินค่ะ
สรรหาตัวเนาะอยู่บ้านเฮาก็ยังกินจังซี่เลย
แม่นอยู่
ตำเขา
ประหยัดได้หลายเติบเด้ต่างชาติไอ้ฝรั่งเพิ่นก็จะกินบ่ผู้นี่ แต่ว่าคนไทยกินเรียบ
เพราะว่ามันผลอาจจะถิ่นว่ะ
นะโอ้สงสัยเขาถึกตำแย่คักๆเลยนี่
แย่แล้วต้องแย่แบบไร
ขั้นขึ้นเลยวะเบิ่งแน่พี่น้อง หมักตำแย่โอ้ยสงสัยเหยียบเต็มเลยเนี่ย
ตำแย่มันต่ำ
น่ะ สงสัย ไปสะกิดเงาะเขาคักๆเลยนี่ขั้นหยาบหยาบพุ่นเลย มาเก็บผักไปฝากหมู่นำ อุ้ย ยังไรเขาในเสือ สงสัยดอกมันว่ะ ต้องไปที่แจ้งๆจักหน่อย พูนต้องไปแดดพุ่น อุ้ยขมติดปากอยู่เว้ยเฮ้ย <laughs>
แย่เข้าลึก
เออตรงนี้ตำแยหลาย
อืม
อุ๊ย ตำแยทั้งนั้น
ใช่
แกเข้าได้แกไอ้นี่อยู่
ให้ไปเหยียบ
แกใส่รองเท้าหุ้มอยู่
ถ้ามันนำทาง แม่นบ่เนาะเก็บไปนี่คันบ่แม่นนี่
แมนแมนเดี๋ยวเบิ่งแล้วแมน
คันบ่แม่นนี่ตายเบิดเด้
แมนบ่
ตายแม่นแล้วล่ะ เฮาก็ว่าแม่นแหละ
ว่าตายว่าตายกับพิการติ
ใช่ เออต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วว่าอีกอาทิตย์หนึ่ง
เนาะ อาทิตย์หนึ่งเนาะตรงนี้ก็จะแตกสูง
ใช่ เออมันไม่แตก
ต้องตรงไปอีก นี่ไงมันอยู่สูงๆเนี่ยแกเอาไม่ถึงแล้วสิ
ไม่ใช่
ไปข้างหน้าหน่อยนึงก็ได้งั้น
คนก็มีแต่ ข้างหน้าก็เหมือนกัน
อืม มีแต่คนขาเหียนเหียน <laughs> เอามาถึง
จะกระโปรงเหีย โอ้ยนี่ก็เหมือนกันป้า
เหรอ
มันมีต้นที่เราเก็บเมื่อวานนั่นแหละที่แบบว่าดอกออกเต็มที่แล้วอ่ะ
บ่
เออ
ปลูกหนาไหมแต่ต้นสะเดาเลยค่ะ
เออ
อันรัฐบาลเพิ่นมาปลูกไว้เฮาก็มีหน้าที่กินเนาะเพราะเขาจ่ายภาษีแล้ว
มันกำลังขึ้น
กินได้นั่นนั่นเด้ยาวอีกจักหน่อยนั่นน่ะ
มันก็เยอะยอดต่ำๆนั่นแหละยอดประมาณเนี้ย
โอ้ยหลบรถก่อนรถสิสุยดาก อันถ้าสุยมานี่เฮาผิดนะคะบ่แม่นเขาผิดเบิ่งต้นไม้ดอกไม้คืองามแต่ว่า ข้างทางนี่ มันเป็นดอกอีหยังน้อ
เอ โหดร้ายมากเนี่ย มาเก็บให้เพื่อนกินเนี่ย
นี่แหละเขาเอิ้นคนสวย สวยซื่อๆ ก็บ่สวย ใจบุญอีกต่างหาก ว่าเก็บผักให้หมู่กิน ตรงนี้ เออ บ่ได้บุญยามนี้สิได้ยามใส
เจ้าบ่ได้หลอกเฮาแม่นบ่
บ่ดอก บ่ได้หลอกค่ะ เว้าความจริง ตั๋วคนบ่เป็น
เธอเป็นคนดีใช่ ไม่เคยหลอกใครเลย
บ่ เกิดมากะเป็นคนดีเลย คือนางฟ้านี่
อันยอดมันก็เหมือนผักสะเดาจริงๆ เนาะ
เออ ใช่ ใบมันก็เหมือนเนาะ อุ้ย อุ๊ย โอ้ย ขอประทานโทษหลายๆ นะคะ นกเพิ่นบินออกตกใจ
<laughs>
ก็เลยอุทานภาษาดอกไม้ออกมาค่ะ
ขอโทษขอโพยอ่ะ
ขอโทษขอโพยหลายๆ ค่ะ เพราะว่า
มันคือภาษาที่คุ้นเคย
<laughs> สภาพความเป็นจริง ก็สิ่งที่เห็นกับใกล้ๆ กันนะคะ
โอ้ พอแล้ว
อะไรพอแล้วเหรอ เพื่อนยังเก็บอยู่เลย
มันไอ้นี่มันตำตา ไอ้ตำ
อะไรตำตา
ข้างในเหรอ ตำแง่นะ โอ้ย นี่ก็หลายเลย
โห กินกระเดาจนขี้เขียวพุ่นเด้ โอ้ ต้องถ่ายมันนั่น ยอดอัวขึ้นกว่านี้จังน้อย จังมาเก็บก็สิดีเนาะ ย่านรถเพิ่นสอยดาก อันนี้ผักอีหยังน้อนี่ ผู้ใดฮู้บ่ คืองามแท้นี่ เป็นตากินแซ่บแท้นี่ ดอกเหลืองๆ ผักกระแยงบ่
คืออยู่ด้วยเหรอ
เออเนาะ
ขึ้นบ่
อันนี้เป็นดอกไม้ป่า
อันนี้ดอกแอปเปิ้ลนะเนี่ย
ไหน
แอปเปิ้ลเล็กนะเนี่ย
บ่แม่น
เป็นหยังสิบ่แม่น
บ่แม่น ใบมันบ่แม่น ใบมันใหญ่กว่านี้ ไทยแอปเปิ้ลเด้อ เอ้า ปาดหมู่ ส่งสัญญาณมาแล้วใช่ไหม <laughs> แกโทรมาเราตัดสายออกเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยนี่
แกมานี่เราต้องกระโดดขึ้นรถเลยนะ
ใช่ มันเป็นนั่น
แกเหรอ โอ้ยเอาเด้อ
<laughs> มันคือเป็นฝอยเนี่ย เขาเอิ้นมะดอกเม็ดมันเหรอ
นี่ก็หลายเหรอป้าเอ้ย นี่แกก็ไปถึงบ้านแกก็ไปแผ่เลยมาป้าได้มาแล้ว
มาแล้วเหรอ นี่ค่ะ ได้พอละค่ะ สำหรับสะเดามื้อนี้ค่ะ ได้ถุงบักใหญ่หนึ่งไปแบ่งหมู่ ที่สิเก็บได้กินโดนเติบ สำหรับการเก็บผักสะเดามื้อนี้ก็สิพอเนาะ สำหรับพี่น้องที่อยู่อังกฤษหรืออยู่แถวต่างประเทศเนี่ย เอาสิมีคือกัน ลองไปเก็บเบิ่งเด้อค่ะ ก็จะได้ลากันไปเท่านี้ละเนาะ ถ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิพาไปเก็บหยัง มีหยังให้กินอีก หรือสิพาไปเบิ่งหยังอีกเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องลากันไปแล้ว ดูแลเจ้าของนะคะ ขอให้โชคดีมีชัยทุกคน รักษาตนให้พ้นจากโรคภัยทั้งหลายนะคะ ขอให้มีความสุขหลายๆ ดูแลเจ้าของด้วยนะคะ ให้ดูวิวกันเนาะ ข้างถนน คักๆ บ๊ายบาย